นิยายเสียงเรื่อง เมียเก่าของคุณสิงหา โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บทที่ 5 พ่อน้องกัน เมื่อออกจากบ้านของตุลแล้ว สิงหาก็ไปหาเด็กเลี้ยงของเขาตามสัญญา หลังจากนั้นก็กลับมานอนคอนโดเหมือนเดิม ถึงสิงหาจะมีเด็กเลี้ยงหลายคน แต่เขาไม่เคยให้ความหวังหรือค้างคืนกับเด็กคนไหนเลย ไม่เว้นแม้แต่โสภาพันธ์ คนขับรถจะรู้ใจเจ้านายดี ดึกดื่นแค่ไหนเจ้านายเขาจะกลับมานอนคอนโดเสมอ เขาเป็นคนขับรถมีหน้าที่ทำตามคำสั่งเจ้านาย ถึงแม้จะลำบากบ้าง เพราะบางวันสิงหามีธุระทั้งวัน และต่อยาวอีกค่อนคืน แต่ด้วยค่าจ้างที่สูง และคงไม่มีเจ้านายที่ไหน กล้าจ้างเขาในราคานี้ ดังนั้นเขาจึงทำงานให้คุณสิงหาเต็มความสามารถ คุณพิมพ์ วันนี้นัดพนักงานที่สมัครตำแหน่งเลขาเข้ามาสัมภาษณ์งานได้เลยครับ ค่ะคุณสิงหา ดิฉันจะจัดห้องประชุมเล็กเป็นที่สัมภาษณ์นะคะ ครับ แล้วก็ทำเรื่องลางานให้ตุลพัฒน์อีก3 วัน รับทราบค่ะท่านประธาน งงค่ะ งง ประธานบริษัทลางานให้พนักงานตำแหน่งเล็กกระจิตริดตามนั้นค่ะ เอาที่ท่านประธานสบายใจ ด้านตุลเมื่อท่านประธานยื่นคำขาด ให้เขาพักผ่อนอยู่บ้านต่ออีก3 วัน ถ้าเขาไม่ทำตามก็จะให้เขาทำเรื่องลาออก เขาจำเป็นต้องทำตามคำสั่งท่านประธาน ตุลเลยถือโอกาสทำกิจกรรมเล็กๆกับลูกชาย อย่างเช่น การทำกับข้าว วันนี้พี่ภูมิพี่ชายข้างบ้าน เอาปลาช่อนตัวใหญ่มาให้เขา เขาก็เลยคิดว่าจะทำห่อหมกปลาช่อน แต่คงต้องเลาะก้างออกให้หมด คุณยายจะได้ทานง่าย ดังนั้นวันนี้กิจกรรมทำอาหารแม่ลูกก็ได้เริ่มขึ้น เสียงหัวเราะของสองแม่ลูกก็ดังกึกก้องไปทั่วบ้าน เสียงแห่งความสุข ซึ่งคุณยายไม่เคยได้ยินมานานแล้ว ในที่สุดเสียงหัวเราะก็กลับมาสู่บ้านหลังนี้เหมือนเดิม หลังจากลูกเขยและลูกสาวจากไปอย่างกระทันหัน และถัดมาหลานชายของเธอท้องไม่มีพ่อ บ้านหลังนี้ก็มีแต่ความเงียบงัน หลังจากตุลคลอดลูกก็มีรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะบ้างเป็นบางครั้ง แต่พอภาระหน้าที่ที่ตุลแบกรับนั้นทำให้นานๆทีถึงจะได้ยินเสียงหัวเราะจากหลานชายตัวเอง สิงหามาให้สัมภาษณ์ผู้สมัครด้วยตัวเอง แต่เขารู้สึกว่าเขายังไม่ถูกใจคนไหน ก็เลยให้เลขาเลือกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะเป็นคนตัดสินใจคนสุดท้าย ท่านประธานคะ ไม่ถูกใจคนไหนเลยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเราเปิดรับสมัครคนนอกดีไหมคะ เดี๋ยวรอก่อน วันจันทร์หน้า ค่ะ วันนี้มีงานที่ผมต้องเซ็นอีกหรือเปล่า เลขาพิมพ์ดูตารางงานใน iPad ก็เห็นว่าตอนนี้งานที่ท่านประธานต้องเซ็นเอกสารไม่มีแล้ว งานวันนี้ไม่มีแล้วค่ะ สิงหามองนาฬิกาข้อมือ เห็นว่าเวลานี้เกือบบ่าย 3 โมง บอกลุงทัพเตรียมรถ ค่ะท่านประธาน แล้วของที่ผมสั่งให้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยหรือยังครับ ดิฉันให้ลุงทัพเอาไว้ที่รถเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากครับ พูดจบเขารีบหยิบเสื้อสูทขึ้นมาพาดกับแขน ก่อนจะเดินออกจากห้องทันที ในที่สุด สิงหาก็มายืนอยู่หน้าบ้านหลังเดิมเมื่อวาน บ้านของตุล เขาเปิดประตูรั้วเข้าไป โดยไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของบ้าน เขาถือว่าเมื่อวาน คุณยายเรียกเขาว่าหลานเขยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าออกบ้านหลังนี้เหมือนเป็นเจ้าของบ้านคนหนึ่ง วันนี้เขาเอาซุปไก่และรังนกมาฝากคุณยาย และช็อกโกแลตมาฝากคนตัวอ้วน ก่อนที่เขาจะเปิดประตูเข้าบ้าน เขาได้ยินเสียงสองแม่ลูกกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ร่วมกัน มีเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขลอดออกมา เขาเปิดประตูบ้านเข้าไปข้างใน เห็นสองแม่ลูกกำลังช่วยกันทำอาหารอย่างสนุกสนาน เหมือนคนตัวอ้วนจะมีความสุขที่สุด พอหัวเราะจนเห็นฟันที่ยังขึ้นไม่ครบซี่ ส่วนคุณแม่ก็กำลังตักอะไรบางอย่างใส่ใบตองที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยม ตุลได้ยินเสียงคนเปิดประตูบ้านเข้ามา จึงเงยหน้าขึ้น เห็นท่านประธานบริษัทเดินเข้ามาข้างในบ้าน โดยไม่ได้รับอนุญาต ในมือหิ้วของพรุงพรังเต็มไปหมด สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับตุล สวัสดีครับสุดหล่อ เขาทักทายตุลก่อนที่เขาจะทักทายคนอ้วนกลม ดีครับ เด็กชายยกมือไหว้ พร้อมโชว์รอยยิ้มที่เขาคิดว่าน่าจะหวานที่สุดให้กับคุณลุงแปลกหน้า ผมซื้อของมาฝากคุณยายกับคุณด้วยครับ สิงหายื่นของฝากให้ตุลพัฒน์ ส่วนถุงนี้ของสุดหล่อประจำบ้านครับ สิงหายื่นถุงขนมให้เด็กชายตัวน้อย ขอบคุณครับ เด็กชายตัวน้อยยกมือไหว้รับของฝาก ขอบคุณครับท่านประธาน ไม่ใช่ที่ทำงานเรียกผมว่าสิงหาก็ได้ครับ ไม่ดีกว่าครับ ผมแค่พนักงานระดับล่างไม่อาจเอื้อมครับ สิงหากลัวจะเสียบรรยากาศ เขาจึงเรียบเปลี่ยนเรื่องคุย คุณกำลังทำอะไรอยู่ เสียงหัวเราะดังไปจนถึงข้างนอกเลย พอดีพี่ภูมิข้างบ้านเอาปลาช่อนตัวโตมาให้ ผมกับลูกเลยช่วยกันทำห่อหมกครับ น่าทานนะครับ สิงหามองดูกระทงใบตองเล็กที่บรรจุอาหารที่มีสีเหลืองน่าทาน ตุลเงยหน้าดูนาฬิกาแขวนที่ฝาบ้าน แกเห็นว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็นแล้ว เขาจึงรีบยกหม้อขึ้นเตาเตรียมนึ่งห่อหมก เดี๋ยวถ้าคุณไม่มีธุระที่ไหนก็อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ เมื่อเช้าเห็นคุณยายถามหาคุณอยู่เหมือนกัน ประโยคสุดท้ายของคำชวน น้ำเสียงของตุลก็เบาลง แต่ก็พอให้คนที่คุยด้วยได้ยิน สิงหาได้ยินตุลพูดแบบนี้ก็ถึงกับยิ้มกว้าง ผมฝากท้องด้วยนะครับ ตุลใส่ใบมะกรูดที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และพริกชี้ฟ้าสีแดงที่หั่นตามเรียวยาว ใส่ตกแต่งหน้าห่อหมก ชวนทำให้มีสีสันน่ากินน่ารับประทานยิ่งขึ้น เป็นลำดับสุดท้าย ก่อนที่จะยกซึ้งนึ่งขึ้น ส่วนลูกมือตัวอ้วนกลม ตอนนี้กำลังมีความสุขกับการกินของฝากที่สิงหาเอามาให้จนลืมแม่จ๋าไปเสียสนิท ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ คุณเคยทำเหรอครับ ผมไม่เคยทำอาหาร แต่ผมอยากช่วยคุณก็สอนผมสิ ถ้าคุณอยากช่วยเดี๋ยวช่วยหั่นผักกาดขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำต้มจืดทานกัน ครับ ตุลเดินไปหยิบผ้ากันเปื้อนผืนใหม่มาให้คุณสิงหา สิงหารับผ้ากันเปื้อนที่ตุลยื่นให้ เอามาสวมใส่แบบเก้ๆกังๆ เพราะเขาไม่เคยสวมผ้ากันเปื้อนเลย ตุลเห็นแบบนั้นก็เอาผ้ากันเปื้อนคืนแล้วสวมผ้ากันเปื้อนให้สิงหา เพราะไม่อย่างนั้นก็ทำอาหารไม่เสร็จ ก่อนอื่นคุณนำผักไปล้างนะครับ แล้วก็หั่นแบบนี้ ตุลสาธิตวิธีการหั่นผักให้สิงหาดู สิงหาด้วยความไม่เคยเข้าครัวทำอาหารมาก่อน ก็เลยพลาดโดนมีดบาดนิ้ว ตุลเห็นอย่างนั้นก็จับมือของสิงหาเอาน้ำเกลือล้าง ก่อนจะใส่ยารักษาแผลสด คุณไม่ระวังเห็นไหมครับเนี่ยโดนมีดบาดนิ้วเลย ตุลทำแผลไปด้วยบ่นไปด้วย โดยที่ไม่รู้ว่าสิงหากำลังมองที่ใบหน้าของตนเอง ไม่ได้ฟังเสียงบ่นเลย เสียงบ่นของตุลไม่ได้ทำให้สิงหารำคาญ แต่กลับทำให้สิงหามีความสุข เขาเพิ่งได้เห็นหน้าผู้ชายตัวเล็กนี้แบบใกล้ๆ ผู้ชายตัวเล็กคนนี้ ความจริงมีใบหน้าที่สวยหวานมาก เพียงแต่ชอบทาแป้งหนาเตอะ สิงหาไม่รู้เหตุผลที่ตุลต้องทำอย่างนั้น ตุลมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนแอบมองหลังจากเลิกบ่นสิงหา เขาก็หันหน้าไปมองคนที่โดนมีดบาด ก็พบว่าสิงหามองหน้าอยู่แล้ว ตุลรีบหลบสายตาแล้วแซงลุกขึ้นไปดูห่อหมกที่ตั้งอยู่บนเตา สิงหาเห็นคนตัวเล็กอายจนหน้าแดง แล้วรีบลุกเข้าไปในครัว เขาเดินตามหลังไป ตุลรีบไปทำกับข้าว สิงหารีบเดินเข้ามาช่วยทำกับข้าวต่อ เจอตุลเอ็ดเสียงดัง แล้วไล่ให้เขาไปเล่นกับน้องกันแทน น้องกันตอนนี้เนื้อตัวเลอะเทอะจากการช่วยแม่จ๋าทำครัว และปากก็เลอะไปด้วยช็อกโกแลต ตุลครับ น้องกันเลอะเทอะหมดแล้ว เสียงสิงหาตะโกนออกมาจากมุมนั่งเล่น คุณช่วยดูให้หน่อยนะครับ กับข้าวใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาน้องกันไปอาบน้ำ สิงหาช่วยดูน้องกันต่อ แต่รอเท่าไหร่ตุลก็ยังไม่เสร็จเสียที เขาเลยตัดสินใจพาน้องกันไปอาบน้ำแทน สิงหาลุกขึ้นอุ้มน้องกันแล้วเดินขึ้นไปบนบ้าน ตรงไปยังห้องนอน พอถึงห้องนอนก็จัดแจงถอดเสื้อผ้าออก แล้วหยิบผ้าเช็ดตัวที่พาดเอาไว้ ก่อนเขาจะม้วนขากางเกง และม้วนแขนเสื้อแขนยาวขึ้น พาน้องกันเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ เขาอาบน้ำให้คนตัวเล็ก โดยได้รับความร่วมมือจากน้องกันเป็นอย่างดี เมื่ออาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เขาก็พาคนตัวอ้วนออกมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แห้ง คราวนี้ถึงเวลาต้องหาเสื้อผ้าใส่ให้คนตัวเล็ก แต่เขาไม่รู้ว่าเสื้อผ้าของน้องกันเก็บไว้ที่ตรงไหน เขาเลยเปิดตู้เสื้อผ้าค้นดู ตามชั้นภายในตู้ มีเสื้อผ้าถูกพับไว้เรียบร้อยเป็นระเบียบดีมาก แต่ไม่มีเสื้อผ้าของน้องกันเลย ถ้างั้นลองดูที่ลิ้นชักข้างล่างก็แล้วกัน พอเขาเปิดลิ้นชักดู ก็พบว่าเสื้อผ้าของน้องกันถูกเก็บเอาไว้ตรงนี้ เขาเลือกชุดสีน้ำเงินออกมา แล้วสวมให้หมูกันที่กำลังนอนเล่นไปมาอยู่บนเตียงอย่างมีความสุข ก่อนที่เขาจะปิดลิ้นชัก สายตาของเขาพลันไปเห็นห่อพลาสติกที่ใส่ผ้าอะไรบางอย่างเอาไว้ ดูเหมือนเจ้าตัวจะพับเก็บเอาไว้เป็นอย่างดี ด้วยความอยากรู้ เขาจึงถือวิสาสะเปิดถุงพลาสติกใสออกมาดู ปรากฏว่าเป็นเน็กไทเส้นหนึ่ง ดูเนื้อผ้าและลวดลาย ก็พอจะดูออกว่าคนซื้อมีรสนิยมที่ดีมากในการเลือกเน็กไท แต่ทำไมเขารู้สึกคุ้นๆ สีกับลายของเน็กไทเส้นนี้เป็นอย่างมาก ในถุงใสยังมีนามบัตรใบหนึ่ง ไม่ปรากฏชื่ออยู่บนนามบัตร นอกจากตัวหนังสือที่พิมพ์บนนามบัตรว่า ผู้จัดการแผนกจัดซื้อ SD Marketing ที่อยู่ของบริษัท และธนบัตรใบละ100 บาทจำนวน2ใบ แต่ธนบัตรทั้ง2ใบอยู่ในสภาพยับยุยี่ ที่คุณดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นเน็กไท นามบัตรหรือธนบัตรเป็นของพ่อน้องกัน สิงหาหันมาตามเสียงพูดก่อนจะพูดว่า ผมขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ แต่คราวหลังคุณไม่ควรรื้อค้นสิ่งของของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ครับ สิงหาหน้าเสีย แต่อื่นใดเขายังติดใจกับเน็กไทเส้นนั้นอยู่ ทำไมเขาถึงรู้สึกคุ้นตามากขนาดนี้ ลงไปทานข้าวกันเถอะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว มาน้องกันลงไปหม่ำๆข้าว คุณทวดรออยู่ ครับ น้องกันลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเดินไปหาแม่จ๋าที่ยืนอยู่หน้าประตูห้อง สิงหาลุกเดินออกมาพร้อมน้องกัน ก่อนที่เขาจะเป็นคนอุ้มน้องกันลงมาจากชั้นบนของบ้าน จบบทที่5